สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อลำโพง 5.1 นะครับว่าทำอย่างไรให้ได้เสียง surround 5.1 แบบ สมจริงนะครับ ตัวนี้นะครับที่ได้มาก็คือนี่ครับตัว Microlab X15 นะครับ ในเซตเขานะครับก็จะมีลำโพงทั้งหมด 6 ตัวครับ ก็คือจะมีลำโพง center นะครับลำโพงด้านหน้า 2 ตัว แล้วก็ลำโพง surround 2 ตัวด้านหลังแล้วก็ซับวูเฟอร์1ตัวนะครับ เป็นระบบ 5.1 5.1 คืออะไรก็อย่างที่บอกครับจะมีลำโพง 5 ตัว ไอ้จุด1ก็คือตัวของซับวูเฟอร์รวมกันเป็น 5.1 surround นะครับ ส่วนวิธีการต่อเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเซตเขาจะต่ออย่างไรบ้างนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ การเชื่อมต่อนะครับมีอะไรบ้าง ก็จะมี 2 ส่วนนะครับ คือส่วนอันนี้นะครับ ชุดนี้เป็น Input ก็คือตัวสัญญาณเข้านะครับของชุดลำโพง แล้วก็ตัวที่ 2 ชุดนี้ครับ Output ก็คือสัญญาณสำหรับออกลำโพง 5 ตัวนะครับ มาดู Input กันก่อนครับ มีอะไรบ้าง ก็จะมีช่องนี้นะครับที่ใช้นะครับ AUX 2 ช่องครับแดงขาว อันนี้ก็คือเป็นช่องสัญญาณแบบ AUX นะครับ เสียบกับช่องของหูฟังของทีวีครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็นแบบนี้ครับ มีแยกลำโพงซ้ายขวาซับวูเฟอร์มาให้นะครับ เขาเรียกว่าเป็น 5.1 Input ครับ เดี๋ยวช่องนี้จะสอนอีกทีหนึ่งครับ เอาช่องแรกก่อนนี่นะครับ ต่อแบบง่ายๆเลยครับ AUX แล้วก็พอต่อนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องต่อขั้นตอนแรกเลยก็คือต้องต่อ output ก่อนก็คือลำโพงเนี่ยครับ 5 ตัวนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ตัวนี้center นี่ครับลำโพง center นะ ลำโพง center ตัวนี้ครับ center ลำโพงด้านหน้า 2 ตัว front left กับ front right เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับมันมืด เนี่ยครับ center นะครับ แล้วก็ 2 ตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง front FR กับ FL เอาสายมาครับ ต่อเข้าไปเลยครับ ลำโพงด้านหน้า 2 ตัวนะครับ FR กับ FL แล้วก็ลำโพงด้านหลังนะครับ surround ซ้ายขวา เสร็จแล้วนะครับนี่อันนี้คือส่วนของ output นะครับ แล้วก็ส่วนของ input เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องของตัวนี้ก่อนนะครับ AUX แดงขาวครับ ก็เสียบไปครับสีแดง สายที่ใช้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ AUX นะครับ ปั๊บนี่ครับสายเขาจะเป็นแบบนี้นะครับสาย AUX ก็คือจะมี Input เป็นแบบนี้ครับ ใช้เสียบเข้ากับทีวีนะครับตัวนี้แล้วก็ไอ้ตัวนี้ มี2หัวเอามาเสียบเข้าที่ลำโพงนะครับแล้วก็เสียบไปที่ช่อง AUX นะครับ ก็เรียบร้อยครับเสียบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไร ครับผมต่อข้างหลังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจะมาดูวิธีการ set up กันนะครับอันนี้แบบง่ายคือใช้สาย AUX นะครับน้องภูช่วยป่าหน่อยลำโพงไปตั้งตรงนู้นครับ นี่ตัวนี้ลำโพงสลับด้านนี้ก่อนยกไปเลยครับยกไปยกแบบนี้ จัดก่อนหันหน้ามา หันหน้าเข้ามาครับส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเสียบเข้ากับ ช่องไมโครโฟนไอช่องหูฟังด้านหลังของทีวีนะครับ มันจะเป็นรูเล็กๆเขียนว่า รูปหูฟังอะครับ ผมหายแล้วอันนี้ด้วยครับครู ลำโพงไปครับนี่ อันนี้เป็นลำโพง surround นะครับเดี๋ยวตั้งแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับครู แป๊บ ลำโพงด้านหน้า2ตัว ปึ้ม ลำโพง center อีกตัวหนึ่ง วางไว้ก่อนครับวางไว้ก่อนเสร็จแล้วครับเปิดเครื่องก่อน ในเซ็ตเขาก็จะมีรีโมทมาให้นะครับรุ่นนี้นะครับ พอเปิดมานะครับเราก็กดตัว Input นะครับตอนนี้มันจะขึ้นคำว่า 5.1 ใช่ไหมแต่ว่าสัญญาณ Input ของเราครับมันไม่ใช่ 5.1 เราใช้ AUX เราก็ต้องตั้ง เลือกตัวนี้ครับเนี่ยครับมันจะมี 3 ตัว มี CD กับ AU เราใช้ช่อง AUX ก็คือช่องนี้ครับ AU นะครับ เสียบเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองเทสว่าถ้าเราต่อแบบช่อง AUX เนี่ยเสียงที่เราได้นะครับมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็อุปกรณ์ก็คือเดี๋ยวผม โหลดไฟล์มาแล้วครับเป็นไฟล์ test เสียง 5.1 นะครับเสียบเข้าไปในเครื่องก่อนเป็น USB ครับ เดี๋ยวลิงก์อันนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เอาไปลองใช้ดูกันได้นะครับ เสียบเสร็จแล้ว เปิดอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวนี้เกะกะเหลือเกินตัวนี้
เออ
เครื่องมันก็จะ detect ขึ้นมานะครับ มาที่ไฟล์ก่อน อันนี้จะเป็นไฟล์เขาเรียกว่าเสียงเช็คลำโพงครับ ลำโพง 5.1 เสียงที่ถูกต้องนะครับเสียงที่ถูกต้องลำโพงจะต้องแยก channel นะครับเสียงพูด จะต้องออกแค่ตัว center เสียง sound ออกซ้ายขวาแล้วก็เสียงเอฟเฟกต์ ออกด้านหลังนะครับ แต่การต่อแบบนี้ครับใช้สาย AUX เนี่ย เสียงที่เราจะได้ก็คือเราจะได้เขาเรียกว่า 5.1 เทียมไม่ใช่ 5.1 แท้นะครับได้ 5.1 เทียมก็คือเสียงออกทุกลำโพงเท่ากันหมดเลยทุกตัว มาดูวิธีการเดี๋ยวเราขอ test นะนี่ครับตัวนี้ไฟล์ Dolby Channel Check นะครับ จะเป็นไฟล์เขาเรียกว่า test เสียงลำโพงแต่ละตัว น้องภูฟังหน่อยครับว่าเสียงออกยังไงนะ อ้าว เดี๋ยวนะครับสงสัยเสียบสายไม่แน่นแป๊บนึงนะครับ ผมครับไปฟังเสียงให้หน่อยครับเร็ว
มี
มีไหมข้างหลังมีไหม
อันนี้มี อันนี้มี
มาดูของตัวโน้นครับ
อันนี้มี
ตัวโน้นมีไหม
ตัวนี้นะ ตัวนี้
ตัวนี้ตัวเล็ก
ตัวนี้มี
โอเค stop ก่อน
อันนี้มันเสียงอะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรครับสังเกตเห็นไหมครับเมื่อกี้นี้เป็นไฟล์ที่ test ลำโพงแต่ละตัวนะครับแต่สังเกตที่ให้น้องภูไปดูน้องภูบอกว่าตัวนี้มีตัวนี้มีแสดงว่าเสียงที่ได้มันไม่ใช่เป็น 5.1 แท้นะครับเรียกว่าเป็น 5.1 เทียมก็คือเป็นการ จำลองครับเป็นไฟล์ 5.1 จำลองเดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำยังไงถึงจะได้ 5.1 แท้นะครับ ดูก่อน ครับผม วิธีการที่เราจะได้เสียง 5.1 แท้นะครับเดี๋ยวมีตัวปวดนิดนึงต้องไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มครับในชุดของเขาไม่มีมาให้เขาเรียกว่าตัว digital converter นะครับอันนี้หาซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับตัวแรกก็จะราคาประมาณนี่ครับ500 กว่าบาท ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเอาเสียงก็คือ ตัวนี้ครับจะเป็นช่อง output เห็นไหมครับจะมีสายไปแต่เขาเรียกว่าออกลำโพงแต่ละตัวมีเดี๋ยวเอาดูรูปก่อนนะครับมีเห็นไหมครับลำโพงด้านหน้า2ตัว ลำโพงด้านหลัง 2 ตัวอย่าง surround แล้วก็ center แล้วก็ของซับวูเฟอร์ส่วน Input ที่เราจะใช้ก็คือต่อเข้ามาจากสาย Optical ครับ2รูนี้นี่ครับสาย Optical หลังทีวีนะครับแต่ตัวนี้ ผมไม่ค่อยแนะนำครับราคามันถูกมันก็เลยคุณภาพไม่ค่อยดีครับจริงๆแนะนำตัวนี้มากกว่าครับนี่ครับ เป็นเขาเรียกว่า HDMI ARC ครับตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมครับตัวนี้เสถียรกว่าครับราคาอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทครับ สั่งมาจาก Shopee ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งตัวนี้แนะนำนี้ดีกว่าเพราะว่า Input ของเขามีอะไรบ้าง ก็จะมี HDMI ครับนี่ครับนี่นะครับ Input นะครับ เอาอันนี้ก็ได้ครับ Input ของเขาจะมี HDMI แล้วก็ Optical ที่เราจะใช้หลักๆครับแล้วก็มีตัวนี้ครับที่ดีมากเลยที่ผมชอบ ตัวนี้ครับ HDMI ARC ก็คือต่อออกจากทีวีเลยครับ เราใช้สายสัญญาณช่อง ARC จากทีวีเข้ามาตัวนี้นะครับทำให้เราเวลาเราเปิดปิดเสียงนะครับเราใช้รีโมทแค่ตัวเดียวเป็นตัวควบคุมเสียงของทีวีครับเป็นตัวควบคุมแนะนำซื้อตัวนี้ครับแล้วก็อันนี้จะเป็น output ครับเนี่ยเห็นไหมครับเอาไปต่อกับลำโพงเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันนะครับ ครับมาดูวิธีการต่อกันนะครับ สองเส้นแรกนะครับอันนี้ลำโพงด้านหน้านะครับ FR กับ FL FR คือสีแดงนะครับนี่ FR นะครับ FR FL ชุดที่2ลำโพงเดี๋ยวขอดู <laughs> ขอส่องไฟฉายก่อนครับ center กับ ซับวูเฟอร์นี่นะครับของเราคือตัวนี้ center สีดำ เนี่ย center สีดำนะครับซับวูเฟอร์สีเหลือง นี่ครับ center ดำเหลืองของผมดำเหลืองนะครับกับซับวูเฟอร์ แล้วก็ลำโพงด้านหลังครับ SL กับ SR ก็คือ surround ครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนตัวนี้ SL SL ก็คือสีเทาของผมสีเทานะครับแล้วก็ SR สีฟ้าเทาฟ้านะครับ เทาฟ้า โอเคเรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับ ครับเมื่อกี้นี้เราต่อด้านหลังไปแล้วครับต่อไปวิธีการต่อเจ้าตัวนี้นะครับไอ้เจ้า HDMI ตัวนี้เข้ากับทีวีก็ที่ผมบอกครับแนะนำถ้าทีวีของใครนะครับมีช่อง ARC แนะนำช่องนี้นะครับก็เนี่ยครับเสียบที่ตัวนี้เขานะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ครับสายเข้ากับช่อง ARC ของทีวีนะครับ เดี๋ยวเอาเข้าก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ต้องมาตั้งค่าที่ทีวีด้วยเขาเรียกว่าเปิดโหมด HDMI CEC นะครับ ของผม TCL ก็มาที่ TV Setting ครับ เข้าที่ System นี่นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ C เนี่ยสังเกตง่ายๆมันจะมีคำว่า CEC นะครับ เราคลิกเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วก็กด พวกนี้นะครับ เปิดให้หมดเลยนะครับ เนี่ย HDMI Control Auto อะไรพวกนี้ติ๊ก ให้เป็นการเปิดให้หมดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Audio System เนี่ยครับ เรากดเข้ามาดูก่อนว่า ตรงคำว่า Amplifier เนี่ยเขาติ๊กให้ไหม ถ้าไม่ได้ติ๊กเราติ๊กด้วยนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้มันจะเป็นตัวบอกว่าเราจะใช้สัญญาณนะครับออกสัญญาณเสียงออกที่ตัวลำโพงนะครับ ก็เสร็จแล้วนี่ครับวิธีการ setup เดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงดูนะครับว่าเสียง test ลำโพงออกครบ 5 ตัวแต่ละตัวแต่ละ channel จริงไหม ก็เหมือนเดิมครับใช้ USB ก่อนนะครับ มาแล้ว โอเคไปก่อน แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวรีโมทของเขาครับ เราเลือก คำว่า ARC นะครับ ก็คือเลือกสัญญาณ Input ครับเป็น ARC ให้บอกให้ตัวนี้รู้ว่าเราจะใช้สายตัวนี้จะเป็นตัวนำสัญญาณเสียงมานะครับ เปิดเครื่องรอเลย เสร็จแล้วนะครับ เข้าไฟล์เสียงเลย พูดเดี๋ยวเตรียมไฟล์ให้หน่อยครับ เหมือนเดิมครับไฟล์ test เมื่อกี้เนี่ยครับ อันนี้นะครับลำโพงเสียงจะต้องออกไล่แบบนี้นะครับ ไฟล์นี้นะครับ คือนี่มาจากลำโพงตัวนี้ก่อนทีละตัวนะครับ มา center มาตัวซ้ายแล้วก็ มาลำโพง surround นะครับ โอ้มาฟังเสียงตรงนี้นะ
มี
อันนี้มีก่อนครับเดี๋ยว
อันนี้มี
มา center เลย
center ตรงกลางเหรอ
มีไหม
มี
ไปตรงนู้นเร็ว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 
มี
ตรงนู้นครับ
มี
มาตรงนี้ครับ
มี
ตรงนู้นครับไปไล่ไปทีละตัว
มี
มีนะโอเคต่อไปก็ตัวนี้ครับซับวูเฟอร์ โอ้โหสะเทือนเลื่อนลั่นดีจริง
มี
ๆมีไหม
ตาย
ทีนี้ออกครบแล้ว วิ่งตามสัญญาณเลยครับ เห็นไหมครับลำโพงจะออกทีละ channel เดี๋ยวให้เราฟังอีกไฟล์หนึ่งครับเป็นไฟล์ test รวมๆเลยนะครับ เดี๋ยวผิดไฟล์ ไฟล์นี้ ให้เราฟังเสียงครับอันนี้นะครับ ก็โอเคครับผม อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคการต่อลำโพง surround นะครับให้ได้เสียง 5.1 แท้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับต้องมีแนะนำตัวนี้นะครับ เจ้าตัวแปลงสัญญาณจากดิจิตอลนะครับ แปลงเป็นสัญญาณอนาล็อกเพื่อที่เราจะได้นำเสียงแต่ละ channel ครับเข้าตัวลำโพง ก็วันนี้นะครับจบไว้เพียงแค่นี้ ถ้ามีอะไรสงสัยเดี๋ยวถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไปก่อนแล้วครับ